Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YSM Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือมาแนะนำแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถเวฟ ร้อยยี่สิบห้านะครับ คลัตช์เท้านะครับสำหรับใครที่เจอก็คืออาการ ขับแล้วนะครับใส่เกียร์ เร่งรถไม่ไปนะครับไม่วิ่งนะครับ คือรอบแบบรอบมันมาไวครับก็คือ เหมือนอาการเหมือนรถอยู่ในเกียร์ว่างนะครับ ทั้งทั้งที่เราใส่เกียร์แล้วนะครับ เร่งปุ๊บมันจะถ้ารถหัวฉีดมันก็จะตัดเลยพอเราเร่งตัด แต่มันไม่ไปนะครับ อาการนี้ส่วนมากจะเจอในรถว่าวเกียร์ก็มีนะครับ บางทีเราขี่อยู่นะครับ เกียร์สามปุ๊บพอเราสับใส่เกียร์สี่ปุ๊บ รถจะเป็นเลยแบบนี้นะครับโอ้มมันจะตัดเร่งไม่ไปนะครับ รอบเครื่อง จะแบบมาไวนะครับ เหมือนเราไปขี่ลูกโตเลยนะครับ เสียงมันจะโหดกว่าเดิมนะครับเวลาเร่งนะครับนะครับ ก็คือนั่นมันเป็นอาการของรถคลัตช์นะครับคลัตช์ขาด และข้อขาดก็เป็นนะครับ แขนแขนข้อเหวี่ยงขาด อย่างคันเนี้ยเนี่ยคลัตช์ขาดเห็นนะครับ มันขาดตรงไหนครับ เนี่ยมันจะขาด ช่วงต่อเนี่ย ก็คือรถที่เป็นแบบเนี้ยเวลาเราสตาร์ทสตาร์ทได้ปกตินะครับ แค่เราใส่เกียร์ขับขี่มันไม่ไปแค่นั้นเองนะครับนะครับ เวลาขี่เร่งมันไม่ไปนะครับ ใส่เกียร์มันไม่ไปครับแต่สตาร์ทมันสตาร์ทได้ปกตินะครับ ถามว่าทำไมมันสตาร์ทปกติเห็นนะครับ เนี่ยลองเราหมุนคลัตช์ก้อนครับ เห็นนะครับข้อเหวี่ยงมันก็หมุนปกติเห็นนะครับนะครับเราหมุนชามครับเพราะว่าตอนที่เราสตาร์ทเนี่ยเนี่ยการสตาร์ทเนี่ยมันจะไปหมุนเกียร์ข้างในน่ะเกียร์เกียร์มันก็จะไปหมุนเนี่ยคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์นะฮะนะรุ่นเนี่ยมันจะไปหมุนชุดคลัตช์ชุดคลัตช์เนี่ยมันจะหมุนมันจะหมุนฝั่งเนี่ยมันก็ทำให้เนี่ยอันนี้มันก็หมุนนะครับเห็นนะครับ เพราะตอนนี้มันขาดนะครับ แต่ถ้าข้อขาดนะถ้าข้อขาด มันจะขาดข้างในสตาร์ทไม่ได้เลยครับบางคันมันสตาร์ทไม่ได้ เพราะว่ามันตัวนี้มันหลุดนะครับเนี่ยตัวนี้มันขาดถ้ามันขาดข้างในนะครับ แต่มันขาดถ้าขาดแค่นี้ยังสตาร์ทได้นะครับ แต่แต่ส่วนมากที่เจอนะครับเนี่ยตัวนี้ขาดนะครับ ก็คือโชคดีนะครับ ถ้าตัวนี้ขาดนะครับนะครับเห็นครับเนี่ย นะครับ มันทำให้แบบ ข้อเหวี่ยงมันหมุน อย่างเดียวที่มันโหดนะเพราะว่ามันมันเบานะครับมันจะเบาทุกอย่างเลยเพราะว่าคลัตช์มันไม่หมุนตามนะครับโดยปกติคลัตช์จะหมุนตามนะครับแต่เนี้ยไม่หมุนเลย นะครับ อาการนี้จะเจอโดยส่วนมาก นะครับ แป้นคลัตช์เก่า แป้นคลัตช์เก่าบางทีเราไปเบิก ผ้าคลัตช์เนี่ย เบิกใหม่แต่เราไม่ไม่เปลี่ยนแป้นแป้นตัวเนี้ยถ้าของแท้มัน มันมาแยกนะครับ สองเราไปเปลี่ยนแบบที่มันมายกชุดน่ะยกชุดน่ะตัวนั้นน่ะมันจะเป็นของเทียมนะครับของเทียมมันขาดง่ายถ้ารถเรากำลังสูงๆน่ะ รถลูก ก็คือถ้าความเร็วมันได้รถ ลูกเล็กก็ขาดนะครับถ้าคลัตช์ คลัตช์เทียมนะขาดบ่อยเลยครับ ถ้าอยากให้จบนะครับ อยากให้จบก็เบิก บางทีถ้ามันเก่าอ่ะบางบางทีไม่ต้องรอให้มันขาดนะครับเราก็เบิกเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยนตัวเนี้ย เบิกเบิกแท้ เนี่ย เนี่ยปกติอ่ะมันมันไม่หมุน เนี่ย ก็คือมันจะ มามาติดกันเลยถ้าของเทียมอ่ะมันขาดง่าย ของแท้มันจะแข็งกว่ามันจะทนกว่านะครับ แล้ววิธีที่สองแบบ งบประหยัดนะครับงบน้อยงบประหยัดก็เชื่อมนะครับเชื่อม เชื่อมเชื่อมให้เต็มนะครับแล้วก็กลึงครับให้มันเรียบร้อยนะครับหรือจะใช้ อาก้อนเชื่อมก็ดีนะครับมันจะสวยนะครับเชื่อมให้หนาเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมก็เคยเชื่อมนะครับก็ใช้ดีอยู่นะครับสำหรับงบน้อยก็เชื่อมนะครับงบน้อยก็เชื่อมนะครับลูกค้าไม่มีงบ ผมก็เชื่อมนะครับ บางทีอ่ะ เขาไม่มีงบเบิก เขาใช้ของเทียมมานะครับถ้าเราทำลูก ลูก แบบว่า ในระดับหนึ่งนะครับใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับแต่เขางบน้อยนะ ผมก็ไม่ต้องรอให้มันขาดพอกเลยพอกเชื่อมให้มันหนากว่าเดิมนะครับของเทียมมันจะบางนะครับ ไม่มีให้ชมนะครับของเทียมอ่าเนี่ยเนี่ย แป๊บนึง เนี่ยนี่เป็นของ ร้อยสิบร้อยสิบกระบูเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะ ยังไงเดีย คุณภาพมันจะต่ำกว่าแค่นั้นเองนะครับถ้าของแท้มันจะทนกว่า เนี่ยแล้วก็พอกตรงนี้เลยมันก็จะขาด เพราะว่าของเดิมอ่ะเขาก็เชื่อมมานะครับเนี่ยมันจะขาดไว้เชื่อมเลย มันอาจจะไม่ค่อยมีคุณภาพมันก็เลยขาดครับ นั่นเองแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากครับเชื่อม ครับแต่บางคนอ่ะเขานิยมไปใช้ของเทียมเพราะว่าเขาว่า ของเทียมอ่ะ เวลา ก็คือมันจะขาดแค่คลัตช์มันไม่ขาดแคนนะครับ เพราะว่าเขาว่า ถ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้มันทนนะครับ มันจะขาด ข้อแทนนะครับ แต่ส่วนโดยส่วนตัวผมอะผมมองว่ามันไม่เกี่ยว ทำไมว่ามันทำไมมันถึงไม่เกี่ยวนะครับ ถ้า ตัวนี้มันทน มันไม่ได้แปลว่าข้อต้องขาดนะครับ นะครับ ถ้าข้อมันไม่ทน มันรับแรงไม่ได้ การขับขี่ของเราโหดเนี่ย ยังไงมันก็ขาดนะครับ ห้องเทียมมันก็ขาดครับ เพียงแค่ของเทียมน่ะ ก่อนที่มันจะขาดข้อมันขาด คลัตช์เทียมก่อนครับ แต่ข้อยังไงก็ขาดนะครับ ถ้าตัวนี้ทนอ่ะ ถ้าข้อของเรามันทน มันก็ไม่ขาด นะครับ นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มา มาทำคลิปเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนๆนะครับ ก็สวัสดีนะครับ